สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิรารัตน์คำวงศ์ครูประจำฐานการเรียนรู้ออมทรัพย์ค่ะ ฐานการเรียนรู้ออมทรัพย์ของเรานะคะ ก็จะเป็นฐานที่สอนให้นักเรียนรู้คุณค่าของเงิน มีการวางแผนการใช้เงิน การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การเก็บรักษาเงิน สร้างนิสัยให้นักเรียนประหยัดอดออมและพอเพียง ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านยางงาม มีเงินเหลือใช้ และนำเงินที่เหลือมาฝากกับโครงการออมทรัพย์ของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านยางงาม มีเงินฝากกับโครงการออมทรัพย์ของโรงเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะ